หากนึกถึงกระดูกหรือฟันที่เสื่อมไปพร้อมกับการใช้งานในทุกๆวัน หนึ่งในสารอาหารที่เรานึกถึงเป็นลำดับแรกๆในการเลือกมาเสริมนั่นก็คือแคลเซียมนั่นเองค่ะ
หลายๆคนอาจจะเลือกที่จะดื่มนมเพื่อหวังว่าแคลเซียมในนมนั้นจะเสริมแคลเซียมและช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ที่เสริมแคลเซียมให้เลือกในท้องตลาดมากมาย และมีวางจัดจำหน่ายมาหลายสิบปี แต่ทำไมเราจึงยังพบผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนหรือโรคที่มีมาจากการขาดแคลเซียมให้ได้ยินอยู่เรื่อยๆ นั่นก็เป็นเพราะความเข้าใจผิดเรื่องการเสริมแคลเซียม จึงทำให้การเสริมแคลเซียมเท่าไหร่นั้นก็ไม่เคยเพียงพอ
วันนี้เนี่ยมีข้อมูลที่ช่วยให้ความเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และจะมาแนะนำวิธีการเสริมแคลเซียมให้เพียงพอต่อการบำรุงกระดูกและปลอดภัย 100% ค่ะ อันตรายจากทานแคลเซียมน้อยเกินไปนะคะ
กระดูกของมนุษย์เรานั้นจะมีความหนาแน่นสูงสุดที่อายุประมาณ 30 ปี และจะค่อนข้างคงที่อีกประมาณ 15-20 ปี จากนั้นจะเริ่มลดลงโดยเฉพาะในผู้หญิงที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนหลังหมดประจำเดือน หากเรารับประทานแคลเซียมไม่เพียงพอ กระดูกจะเริ่มสูญเสียแคลเซียมอย่างรวดเร็วจนเกิดกระดูกพรุนและกระดูกหักได้
ปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหากระดูกพรุนทั้งจากอายุที่มากขึ้น รวมไปจนถึงโรคประจำตัวของผู้สูงอายุเอง ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือด รวมไปจนถึงโรคอ้วนอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันคนไทยรับประทานแคลเซียมไม่ถึงปริมาณที่แนะนำต่อวัน นั่นก็คือ 800 มิลลิกรัมสำหรับผู้ใหญ่และ 1,300 มิลลิกรัมสำหรับผู้สูงอายุ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีจึงเป็นสิ่งจำเป็น และยังเป็นทางเลือกในการเสริมแคลเซียมให้กับผู้ที่จำเป็นจะต้องได้รับแคลเซียมเสริม ตามข้อบ่งชี้ของการรักษาและป้องกันโรคอีกด้วยค่ะ